สวัสดีครับจำปากอีพ่อมาเว้าพ้อกันคือเก่า
น้ำเพียง คอ บอกลูกพ่อ
พ้อกันคือเก่ามื้อนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ
อย่าท้อเด้อ
วันอาทิตย์ หลังจาก กินข้าวเช้าแล้วครับกินข้าวเช้าแล้ว
พ่อบอกคำนี้เสมอ
ก็ มื้อนี้สิมีคิวไป
เมื่อลูกเจอปัญหามาต่อ
หว่านปอเทือง
จำไว้
หว่านปอเทืองหว่าน
ในอก
ดอกทานตะวัน
เป็นมรดกจากชีวิตพ่อ
ก็ได้
บ่มีสร้อยทองคล้องคอ
ปรับปรุง ดินแล้วก็พอได้ถ่ายรูปงามๆ
แต่มีคำ
ใส่สงกรานต์
ห้ามก็คล้อง
ผู้ใดมาเที่ยวสงกรานต์
ใจ
มาเที่ยวชมดอกทานตะวันเด้อ
ยังยิ้มให้
คือนี่เว้าค้างกันไว้ก็คือเว้าเรื่องคำหมากเนาะ
ในใจ ลูกทุกเวลา
คำหมาก คำหมากมันเป็นนิทาน
เก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมา
นิ คำหมาก คำหมากที่เพิ่นใช้กับงานต่างๆใช้ผู้เฒ่าใช้เคี้ยวใช้กินนี่แหละครับ
ถอดใจลา ก็ยังยิ้มได้
คำหมากมาจากไสคำหมากคือเครื่อง
สืบทอดความทน
เชื่อมระหว่าง
ถึงความจนยังหมุนรอบใจ
พิธีการต่างๆเพื่อเชื่อมระหว่าง
วันหนึ่งถ้าเผลอ
การไหว้ ผีไหว้เจ้าไหว้สมมาคารวะผู้ใหญ่สิใช้คำหมากเป็นเครื่องสื่อสาร
ร้องไห้ จะรีบบอกใจ เราเป็นลู
คำหมากคือหยังคำหมากก็คือ
กพ่อ
เครื่องตุ้มโฮมเครื่องสามัคคีสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเป็นสายโลหิตเดียวกัน ไปขอเมียก็ใส่คำหมากไปขอสู่ขอเพื่อที่มาเป็นคนผู้เดียวกันเป็นสายเลือดเดียวกัน คนละพ่อละแม่มาอยู่นำกัน ไปขอขมาผู้ใหญ่ก็คือเอาคำหมากไป ขอขมา ไปไหว้ปู่ตาไปหยังก็ใส่คำหมากขอขมา คำหมากนี่สิเป็นตัวเชื่อมเป็นตัว นำพาเป็นตัวประสานเครื่องตุ้มโฮม ให้
ยังยิ้ม
เป็นน้ำหนึ่งเดียวกันให้เป็นอันหนึ่งเดียวกัน
อุ่นในใจ ลูกทุกเวลา
แล้วก็
เก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมา
ที่มาของ คำหมากก็เป็นนิทานปรัมปราที่ที่จำปากอีพ่อเพิ่นมาเนาะจำปากอีพ่อเพิ่นมาเว้าก็คือคำหมาก
ถอดใจลาก็ยังยิ้มได้ สืบทอดความจน
คำหมากดอกยานี่มันเป็นนิทานปรัมปรา
สืบทอดความทน ถึงความจนยังหมุนรอบใจ
เพิ่นว่านิทานปรัมปราอยู่เรื่องหนึ่งก็คือครอบครัวนั้นมีลูกอยู่
วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้
สองคนมีลูกอยู่สองคน
จะรีบบอกใจ ให้ไว้
อ่า สอนลูกให้เป็นคนดีสอนลูกให้มีความซื่อสัตย์ให้เป็นคน
ลายโพ
มีสัมมาคารวะมีความกตัญญูเนาะ ให้ผู้ใหญ่ก็ เป็นคนเฮ็ดเวียกซาพ่อซาแม่ ประมาณนี้เฮ็ดเวียกซาพ่อซาแม่ อันนี้ผมสิรวบรัดคร่าวๆนะฮะถ้าสิจำได้นะฮะ อ่าแม่นบ่แม่นก็ลองพิจารณาเบิ่ง คือจำได้ จำได้
ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ครับ
จำปากอีพ่อเพิ่นได้ก็คือ
มอบเพลงดีๆให้มนต์แคนเป็นผู้ห้องไทยทอดนะครับคุณครูสลาคุณวุฒิครับเขียนเพลงให้มนต์แคนห้อง
คำหมากคำหมากมันก็เป็น เอ่อมีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายอยู่สองคนมีลูกชายอยู่สองคน
เป็นงานเพลงหนึ่งที่ผมห้องบ่ค่อยจบ ครับผม
อ่า มันก็สอนลูกสอนเต้าให้เป็นคนดีเป็นคนขยันหมั่นเพียรคนรู้จักทำมาหากิน รู้จักบุญจักทานหยังประมาณนี้ล่ะครับบัดนี้ จน ลูกชายคนใหญ่ ใหญ่กล้าหน้าบานเป็นบ่าวเต็มโตแม่นบ่ครับพอเป็นบ่าวเต็มโต อ่าพ่อแม่ก็ได้ไปขอเมียให้ ไปขอเมียให้มาอยู่เลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เอาเลี้ยงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หลังจากนั้นมาน้องชายก็ใหญ่ขึ้นมาเป็นบ่าวมา พ่อแม่ก็อายุหลายล้มหายตายจากไป ก็ได้สั่งเสียลูกไว้ว่าให้เบิ่งแยงกันรักแพงกันเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง ประมาณนี้แหละ เบิ่งแยงกันเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง บาดนี้ผู้อ้ายก็ห่วงน้องเพราะว่าพ่อแม่ก็บ่อยู่แล้ว <coughs> พ่อแม่ก็เสียชีวิตแล้ว ผู้น้องว่าบ่อยากเป็นภาระของอ้ายบ่อยากให้อ้ายลำบาก ผู้น้องก็เลยออกจากบ้านไป ออกจากบ้านสิไปหาทำงานทำการ อ่า ย่างไปทางทิศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือย่างไปออกไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปสองสามมื้อบ่เห็นต่าวสองสามมื้อบ่เห็นต่าวอ้ายก็เป็นห่วงผู้น้องน่ะก็ไปสองสามมื้อนอนไปนำฮ่มไม้ฮ่มไม้ไปพ้อฮ่มฮ่มไฮใหญ่ฮ่มไฮใหญ่ผู้น้องน่ะไปพ้อฮ่มไฮใหญ่ก็เลยไปไปอาศัยหลับนอนอยู่ใต้ฮ่มไฮใหญ่ <coughs> ค่ำมาแล้วก็แวะนอนจั่งซี้นะบัดนี้อ้ายอั่นก็เลยไปนำหาน้องน้องนอนอยู่ใต้ฮ่มไฮใหญ่เทพารักษ์เพิ่นว่าเอ้อ้ายนี่บ่มีสัมมาคารวะบ่รู้จักขอจักเว้าบ่รู้จักอ่ามาหลับมานอนบ่รู้จักจ่มปากจ่มคำเพิ่นว่าจ่มปากจ่มเว้าอ้ายผู้น้องน่ะก็เลยไปนอนอยู่หั้นพอนอนหลับไปเพิ่นเทพารักษ์เพิ่นก็เลยสาปให้เป็นก้อนหินปูนขาวจนพูนอยู่หั้นอ่าขาวจนพูนอยู่หั้นผู้อ้ายก็บ่เป็นตาอยู่แล้วคิดคำฮอดพ่อแม่เว้าไว้ก็เลยบอกเมียว่าสิไปนำหาน้องถามข่าวไปนำถามข่าวไปนำไปน้องว่าไปทางนี้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปทางนี้นำไปเผอิญเผอิญนำถามไปไปค่ำอยู่ใต้ต้นไฮใหญ่อีกต้นไฮใหญ่ต้นนั้นอ้ายด้วยความเมื่อยความล้าอ้ายนี่ก็เลยล้มตัวลงนอนล้มตัวลงนอนเทพารักษ์ก็ว่าอีกเอ๊ะเด็กน้อยคู่นี้พี่น้องคู่นี้มันคือบ่มีสัมมาคารวะมันคือมาล่วงมาเกินมันคือมาหลับมานอนมันคือบ่ขอบ่นั่นบ่นี่เพิ่นก็ว่าว่าไปพอว่าไปปั๊บเทพารักษ์ก็สาปให้อ้ายนี่เป็นต้นหมากบัดนี้ต้นหมากข้างข้างหินอยู่ข้างต้นหินต้นหมากสาปให้ต้นหินเอาแล้วบัดนี้ผู้เมียก็ว่าผัวไปบ่ต่าวบ่กลับบ่คืนมาออกนำหาผู้ผัวซะละบัดนี้ออกนำหาผู้ผัวผู้ผัวก็เลยถามข่าวไปข่าวก็ไปค่ำอยู่หั้นคือเก่าหั่นไปค่ำอยู่หั้นค่ำอยู่ต้นไฮคือเก่าหลังจากค่ำอยู่ต้นไฮ ไปนอนอยู่โคต้นไฮโคมห่มต้นไฮอีก เทพารักษ์ เทพาอารักษ์เพิ่นก็ว่าบ่มีสัมมาคารวะอีกสาปให้เป็นต้นพลูเกี่ยวต้นหมากอยู่บัดเกี่ยวต้นหมากต้นพลูเกี่ยวต้นหมากเนี่ยเป็นที่มาของของคำหมากคำพลูหลังจากนั้นมาบัดนี้อ่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อำมาตย์เสนาพากันออกเที่ยวป่าบัดพากันออกเที่ยวป่าพอออกเที่ยวป่าก็มาพักอยู่ต้นไฮหั่นแม่นบ่ฮ่มใหญ่เด้ต้นไฮฮ่มใหญ่พอพักอยู่ต้นใหญ่บัดอำมาตย์เสนาก็เลยไป <coughs> ขูดเอาหินปูนขูดเอาหินขาวๆปูนขาวๆก็ต่อยเอาต้นบักหมากเด็ดเอาใบพลูเอามาตำใส่กันพอมาตำใส่กันบัดนี้มันเลยเป็นสีแดงพอเป็นสีแดงสีแดงเป็นน้ำสีแดงเลยไปให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพิ่นเบิ่งเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพิ่นก็แปลกใจคือกันว่านี่สีเขียวอันนี้สีขาวอันนี้เอามาโบกใส่กันเอามาตำใส่กันมันก็เป็นสีแดงเพิ่นก็เลยว่ามันเป็นเห็นเป็นสัญลักษณ์ความรักความสามัคคีความกลมเกลียวเป็นสายเลือดเดียวกันเพิ่นนี่คือผมจำปากพ่อมาแต่ว่าผมก็บ่ได้ละเอียดเพราะว่านี่คือสรุปมาแบบนี้ว่ามันเป็นเครื่องตุ้มโฮมเครื่องสมัครสมานสามัคคีเป็นสายเลือดเดียวกันซังกันเคียดให้กันไปขอลูกขอเมียหรือไปเว้าหยังก็ช่างไปไหว้จับปู่ไปไหว้ถ้าเทพเทวาต่างๆก็คือคำหมากนี่สิมีอยู่คู่มาตลอดแต่ว่าบ่มีผู้ขยายความให้ฟังว่ามันคืออิหยังคำหมากนี่ก็คือสายเลือดสายโลหิตเฮาไปไหว้นั่นไหว้นี่เฮาไปนี่ไปหั้นนี่ส่วนมากคนสิบ่ค่อยคิดพ้อคนสิบ่รู้จักรายละเอียดว่าคำหมากคือหยังคำหมากคือเครื่องเชื่อมฮะเชื่อมว่าคำหมากคำพลูมาไหว้เด้อปู่ย่าเอ้ยนี่เป็นนี่คือเป็นการเชื่อมเป็นการอ่อนน้อมอ่อนข้อว่าเออคำหมากนี่เป็นสื่อนำว่าเป็นเครื่องศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องตุ้มโฮมเป็นสายโลหิตเป็นสายเลือดเดียวกันเครียดก็ให้เซาซังเครียดก็ให้เซาซังก็ให้เซาเพื่อนำขันหมากตัวนี้เฮาเลยบ่ได้ความหมายก็มีก็บ่มีผู้ขยายความให้ฟังที่ผมจำปากพ่อมาเว้าจำได้ส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ล่ะหรือไผที่มีกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาแหน่ครับคอมเมนต์มาว่าคำหมากในความแต่ละคนมีความรู้มาแบบใดแต่ละคนฟังมาแบบใดแต่ผมจำปากอีพ่อมาก็คือเป็นเครื่องตุ้มโฮมเครื่องสมัครสมานสามัคคีเป็นสายเลือดเดียวกัน มีคำหมากตลอด คนก็มีแต่ว่าหาคำหมากมาแม่ หาคำหมากมาแม่ หาคำหมากมาแม่ แต่ว่าบอกบ่ได้ แปลบ่ได้ สอนบ่ได้ เพราะฉะนี้มื้อนี้ก็เลยสิไขความเข้าใจให้ฟังว่าคำหมากคือเครื่องตุ้ม เครื่องตุ้มโฮม เครื่องสมัครสมานสามัคคี ให้ฮักกันแพงกัน ดังสายเลือดเดียวกัน ดังน้ำหมาก น้ำหมากมันสิสีแดงแม่นบ่ครับ โอเคครับ เช้านี้ทักทายกันส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดครับ สวัสดีครับ